ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆ มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืน วันนี้วันที่ 29 มีนาคมนะก็อยู่ในช่วงสิ้นเดือนมีนาแล้วนะ เดือนหน้าก็จะสงกรานต์แล้วเนาะเอาผลบอลเมื่อคืนก่อนผลบอลเมื่อคืนไปกันโชซีรีส์ซีเลยนะ คู่ระหว่างคาราเลเซ่เจอกับเปรูจานะคาราเลเซ่ต่ออยู่ครึ่งลูกผมให้เลือกลองไปทางทีมเยือนเปรูจาก็เป็นทางเจ้าบ้านนะคาราเลเซ่นะชนะไปได้1-0นะเบียดกินไปนะก็เสียไปนะสำหรับเมื่อคืนนะเสียเต็มเลยนะฟุตบอลกันโชซีรีส์ซีอิตาลีบอลลีกมันก็เริ่มกลับมาแล้ว อย่างเมื่อวานเป็นซีรีส์ซีอิตาลีอย่างวันนี้ก็จะเป็นบอลอังกฤษแล้วเนาะแต่ยังไม่ใช่ลีกใหญ่เนาะลีกใหญ่พรุ่งนี้จะกลับมาเล่นกันแล้วเนาะหลังจากที่ห่างหายไป2อาทิตย์นะ แบ่งสล็อตให้ทางทีมชาติไปคัดบอลโลกกันบ้างเล่นแมตช์ฟีฟ่าเดย์บ้างนะก็กลับมาแล้วสำหรับฟุตบอลลีกเนาะก็จะเริ่มพรุ่งนี้เนาะวันนี้ก็ยังเป็นลีกเล็กๆอยู่ วันนี้เลือกคู่นี้มานะเป็นคู่ในแชมเปี้ยนชิพนะคู่นี้น่าสนใจเป็นคู่ระหว่างบริสตอลซิตี้เจอกับเลสเตอร์ซิตี้วันนี้เล่นกันที่บ้านของบริสตอลซิตี้นะสนามแอสตันเกตสเตเดียมเตะกันเวลาทุ่มครึ่งนะเตะเร็วนะคู่นี้เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้างบริสตอลซิตี้เจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะเลสเตอร์ก็อย่างที่เรารู้เนาะเจ้าของทีมคนไทยแล้วก็ตกชั้นไปนะเลสเตอร์นี่มีข่าวล่าสุดก็เหมือนจะโดนทางแชมเปี้ยนชิพหรือทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยปรับแต้มอีกนะเรื่องกฎการเงินเนาะก็อาจจะผีซ้ำด้ามพลอยนะตอนนี้ตำแหน่งในตารางของเลสเตอร์ค่อนข้างดีนะถ้าโดนปรับแต้มไปไม่แน่นะว่าจะหลุดโควต้าที่จะเลื่อนขึ้นชั้นมาหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยไปดูตอนที่ดูตารางคะแนนกันเนาะอ่ะมาดูก่อนบริสตอลซิตี้เจอกับเลสเตอร์วันนี้เล่นกันที่บ้านของบริสตอลนะสนามแอตตันเกตสเตเดียมอุณหภูมิวันนี้ 11 องศาก็ไม่ร้อนไม่หนาวซะจนเกินไปนะแล้วก็อาจจะมีฝนโปรยปลายลงมาเล็กน้อยเนาะก็ไม่น่าจะมีผลอะไรมากมายเนาะที่อังกฤษเล่นกันเป็นประจำอยู่แล้วสภาพบรรยากาศแบบนี้มาดู Head to Head ของคู่นี้กันหน่อย Head to Head ของคู่นี้เจอกัน6แมตช์หลังสุดเลสเตอร์ทำได้ดีกว่าแน่นอนนะเลสเตอร์ชนะไปถึง4แล้วก็ทางบริสตอลชนะได้2นะเจอกันไปเมื่อตอนต้นฤดูกาลนี้ก็เป็นเลสเตอร์เปิดบ้านชนะไป 1-0 คู่นี้เคยเจอกันนู่นเลยนะปี 2011 2012 2013 นะสมัยที่เลสเตอร์ยังไม่ขึ้นชั้นมาพรีเมียร์ลีกนะพอขึ้นชั้นมาพรีเมียร์ลีกก็อยู่นานเลยนะ10 ปีนะแล้วก็ร่วงหล่นไปนะสำหรับเลสเตอร์นะเพิ่งหล่นไปฤดูกาลที่แล้วเมื่อตอนช่วงปี 2011 2012 2013 นี่ก็จะเป็นเลสเตอร์ที่ทำได้ดีกว่านะในช่วงหลังๆ 2 นัดหลังสุดในช่วงนั้นก็เลสเตอร์ชนะ 4-0 กับ 2-0 เลยบริสตอลที่ชนะนี่ต้องย้อนไปนู่นเลยนะปี 2012 นะวันนั้นเล่นในบ้านชนะเลสเตอร์ 3-2 แล้วก็มีชนะเลสเตอร์ 2-1 เล่นในบ้านเลสเตอร์เนาะแต่ดูรวมๆแล้วเลสเตอร์ดูดีกว่านะ 6 แมตช์หลังสุดนี่เลสเตอร์เก็บชัยชนะไปถึง 4 ครั้งนะแล้วก็บริสตอลชนะได้ 2 ครั้งเท่านั้นเอง มาดูตารางคะแนนกันหน่อย ตอนนี้เลสเตอร์อย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะมีโอกาสขึ้นชั้นค่อนข้างสูงนะเพราะว่าตอนนี้อยู่ในอันดับ 2 เลยนะ แต้มเท่ากับลีดนะมี 82 แต้มเท่ากันลูกได้เสียไปรองอยู่ลูกเดียวมีโอกาสขึ้นชั้นค่อนข้างสูงเลยแต่ว่าถ้าโดนกฎการเงินไปอีกนะก็โดนปรับแต้ม นี่อาจจะลูดลงมาได้นะ ทางแชมเปี้ยนชิพเนี่ยจะขึ้นชั้นโดยอัตโนมัติ 2 ทีมเลยแล้วก็ส่วนที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 เนี่ยต้องมาจับ ฉลากเจอกันเหมือนรอบรองนะก็มาเพลย์ออฟ 4 ทีมเลือกเอาทีมเดียวเท่านั้นเองนะ อย่างฤดูกาลที่แล้วอ่ะไอทางลูตันนี่จบอันดับ 6 ของลีกแต่ว่าเพลย์ออฟแล้วก็ได้ขึ้นชั้นมา สู่พรีเมียร์ลีกนะก็เรียกว่าอันดับ 3 4 5 6 เนี่ยพอมาเพลย์ออฟเนี่ยโอกาสเท่ากันหมดนะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบใครอาจจะได้เป็นเจ้าบ้านหรือทีมเยือนแค่นั้นแหละนะแต่ก็มีโอกาสทั้ง 4 ทีมเนาะแต่ถ้าชัวร์ๆเอาเข้าไปก่อนเลยอัตโนมัตินะอยู่ที่ 1 ที่ 2 ดีกว่านะขึ้นชั้นชัวร์ๆนะตอนนี้เลสเตอร์อยู่ที่ 2 แต่ที่ตามมาที่ 3 ก็น่ากลัวนะอิปสวิชทาวน์นะมีโอกาสแซงขึ้นไปนะเพราะตอนนี้ตามแค่แต้มเดียวเท่านั้นเอง 1 2 3 นี่อยู่ใกล้กันมากนะ82 กับ 81 แต้มส่วนที่ 4 เซาท์แฮมป์ตันนี่หลุดไปไกลหน่อยแต่ก็มีโอกาสได้เพลย์ออฟอ่ะสำหรับเซาท์แฮมป์ตันก็ยังไม่ได้ปิดประตูซะทีเดียวเนาะเซาท์แฮมป์ตันนี่ 73 แต้มห่างจาก โซนที่จะขึ้นชั้นอัตโนมัตินี่เกือบ 10 แต้มเลยนะ 3 เป็นอิปสวิช 4 เซาท์แฮมป์ตัน 5 เป็นเวสต์บรอม 6 เป็นนอริชก็หน้าเก่าที่คุ้นเคยทั้งนั้นนะมีอิปสวิชแหลมขึ้นมาทีมหนึ่งนะแต่ว่าลีดกับเลสเตอร์ก็เป็นหน้าเก่านะที่เพิ่งตกชั้นไปในฤดูกาลที่แล้วนะก็มีโอกาสกลับขึ้นมานะใช้เวลาฤดูกาลเดียวเลสเตอร์ทีมเยือนอยู่อันดับ 2 นะส่วนบริสตอลอยู่ตรงไหนนี่อยู่อันดับ 14 ก็ไม่น่าจะมีผลอะไรนะสำหรับบริสตอลนะ เลื่อนชั้นคงไม่มีโอกาสได้ไปนะแล้วก็ตกชั้นก็ไม่น่าจะมีโอกาสนะแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันเนาะว่าโซนตกชั้นนี่ก็ขับเคี่ยวอยู่เหมือนกันนะ 3-4 ทีมเนี่ย38 แต้ม 39 แต้มส่วนลอตเทอร์แฮมนี่ไม่น่ารอดแล้วเนาะ20 แต้มทางบริสตอล47 ก็ไกลอยู่แหละนะ 7-8 แต้มแต่ก็ไม่แน่นะ3 นัดแพ้ 3 นัดติดกับชนะ 3 นัดติด 9 แต้มรวดนี่มันก็อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะแต่น่าจะอยู่ในโซนปลอดภัยแหละสำหรับบริสตอลซิตี้ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงนะอยู่ตรงกลางตารางอันดับที่ 14 นะสำหรับบริสตอลเจ้าบ้าน มาดูฟอร์ม 6 แมตช์หลังสุดของทั้ง 2 ทีมกัน เจ้าบ้านฟอร์มไม่ดีเลย 6 แมตช์หลังสุดชนะนัดเดียวแล้วก็แพ้ไปถึง 5 เลยนะ แพ้ควีนพาร์คเรนเจอร์ แพ้เชฟฟิลด์เวนเดย์ แพ้คาร์ดิฟ แพ้อิปสวิช มีมาชนะสวอนซีนัดหนึ่ง แล้วก็นัดล่าสุดเพิ่งแพ้เวสต์บรอมไป 2-0 เรียกว่าแพ้ลุยเลยนะช่วงหลังๆนี้สำหรับเจ้าบ้านนะบริสตอลซิตี้ ส่วนเลสเตอร์มีแพ้มีชนะมีเสมอสลับกันไปนะ6 แมตช์หลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 นะ แพ้ 3 ก็จะมีแพ้ควีนพาร์คเรนเจอร์นะ แพ้ลีดจ่าฝูง แล้วก็นัดล่าสุดเล่นใน FA ครับก็แพ้เชลซีไป 4-2 บอลถ้วยก็ตกรอบแล้วนะสำหรับเลสเตอร์ก็ฤดูกาลนี้ไม่ได้ลุ้นอะไรแล้ว เหลือลุ้นไม่ได้โดนปรับแต้มกับลุ้นขึ้นชั้นนะ แต่ด้วยศักยภาพของเลสเตอร์มีโอกาสที่จะขึ้นชั้นเนาะ6แมตช์หลังสุดนี่ก็ชนะแค่ 2 เท่านั้นเองนะ อาจจะไม่ค่อยดีแต่ก็ดูดีกว่าทางบริสตอลซิตี้เจ้าบ้านนะ ชนะ 2 นี่มีชนะบอร์นมัธแล้วก็ชนะซันเดอร์แลนด์นะ ชนะบอร์นมัธนี่ชนะทีมในพรีเมียร์ลีกนะใน FA ครับแล้วก็มีชนะซันเดอร์แลนด์เนาะมีเสมอกับเฮาซิตี้แพ้ควีนพาร์คแพ้ลีดเนาะเมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะมาดู ฟอร์มกันเป็นทีมเหย้าทีมเยือนกันบริสตอลซิตี้เวลาเล่นในบ้าน6แมตช์หลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 ถือว่าไม่ค่อยดีนะถ้าสถิตินี้อยู่ในบ้านเนาะส่วนทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้6แมตช์หลังสุดที่ออกไปเล่นเกมเยือนชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 อ้าวกลับกันซะอย่างนั้นเนาะเลสเตอร์ไปเยือนชนะมากกว่าซะด้วยซ้ำนะแต่ที่ไปเยือนเชลซีก็สู้ไม่ได้จริงๆแหละนะมันบอลคนละเกรดกันแล้วตอนนี้เลสเตอร์มันเป็นเกรดแชมเปี้ยนชิพและ ส่วนทางเชลซีก็ยังเป็นเกรดต้นๆของพรีเมียร์ลีกอยู่นะต้นหรือเปล่าเนาะ <laughs> ชื่อต้นนะแต่ว่าฟอร์มไม่ค่อยต้นนะสำหรับเชลซีก็ดูฟอร์มการเป็นทีมเหย้าทีมเยือน เลสเตอร์เล่นเยือนไม่ขี้เหร่นะส่วนทางบริสตอลซิตี้เล่นในบ้านก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะนัดล่าสุดชนะมานะชนะสวอนซีมาดูค่าเฉลี่ยประตูได้เสียกันบริสตอล 44 เกมยิง 50 เสีย 49 นะก็ตัวเลขก็ไม่ขี้เหร่นะแต่มันเกมรุกมันจะน้อยไปสักหน่อยนะส่วนเลสเตอร์นะ 44 เกมยิงไป 88 เสีย 42 ตัวเลขไม่ต้องสืบนะเลสเตอร์ดูดีกว่าทางบริสตอลซิตี้ทั้ง 2 อย่างทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับดูดีกว่าเยอะด้วยนะโดยเฉพาะในเกมรุกนะยิงเฉลี่ยนัดละ 2 ลูกเลยสำหรับเลสเตอร์ส่วนบริสตอลนี่ลูกนิดๆเท่านั้นเองนะเลสเตอร์ดูดีกว่านะในลูกได้เสียเนาะเดี๋ยวไปอัปเดตตัวผู้เล่นกัน มาดูกันที่ตัวเจ็บตัวแบนก่อนทางฝั่งเจ้าบ้านบริสตอลซิตี้ล็อบแอตกินสันเบนาลุสและก็แซมเบลเจ็บ 3 ตัวลงสนามไม่ได้ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้ลงสนามไม่ได้จะมีอยู่ 3 ตัวชัวร์ๆนะมีคลัมดอยนะโดนแบนแล้วก็ดานินปาเอสกับเคซี่แมคเคเทียมีอาการบาดเจ็บเดี๋ยวไปดู 11 ตัวผู้เล่นตัวจริงที่สื่อคาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้กันมาดูฝั่งเจ้าบ้านบริสตอลซิตี้ก่อน 4-2-3-1 นะโกเป็นโอเลลี่นะเซนเตอร์แบ็ก2ตัวเป็นไวเนอร์ยืนคู่กับดิกกี้ทางฝั่งซ้ายเป็นพริงทางฝั่งขวาเป็นแมคคอรี่คู่กลางเป็นการ์เนอร์ยืนคู่กับวิลเลียมนะตัวรุก 3 ตัวเป็นทวายไนท์แล้วก็ไซเกสนะข้างหน้าเป็นคอนเวย์ส่วนทางฝั่งทีมเยือน 4-2-3-1 เหมือนกันนะสำหรับเลสเตอร์นะชื่อดูคุ้นหูคุ้นตาเลยนะแทบจะไม่ค่อยเปลี่ยนจากฤดูกาลที่แล้วเท่าไหร่นะมีที่ขายออกไปจะมีใครมีเตเลมองแล้วก็จะ มีทางแมดดิสันเนาะนอกนั้นก็ยังอยู่เกือบหมดนะโกเป็นเฮอร์เมอร์สันนะเซนเตอร์แบ็ก2ตัวเป็นยานิเวสกาดยืนคู่กับเวลฟาสทางฝั่งซ้ายเป็นเจมส์จัสตินทางฝั่งขวาเป็นชอรี่คู่กลางเป็นแฮร์รี่วิงยืนคู่กับเอ็นดีดีตัวรุก3ตัวเป็นฟาตาวูแล้วก็ดูเบลลี่ฮอลแล้วก็มาวิดี้นะข้างหน้าเป้าเป็นแพทสันดาก้าก็คือเหมือน แทบจะเหมือนในฤดูกาลที่แล้วเลยนะ คู่กลาง เอ็นดี แฮร์รี่วิงนี่วิงนี่ก็เคยอยู่กับสเปอร์นะ ก็ตัวระดับพรีเมียร์ลีกทั้งนั้นนะ แผงหลัง 4 ตัวนี่คือตัวเก่าไม่เสียไปเลยนะ เวสการ์ด เวลฟาส ชอรี่ แล้วก็เจมส์จัสตินนะ อันนี้ก็คือ 11 ตัวผู้เล่นที่สื่อคาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้ เดี๋ยวไปดูราคาของคู่นี้กัน ราคาของคู่นี้วันนี้เปิดมาให้ทางทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้ต่ออยู่ครึ่งควบลูก สกอร์สูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูกครึ่ง เดี๋ยวจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาเนาะไปดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหน วันนี้ Soccer Sniper มองไปทางทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้นะ ดูดีกว่าเยอะนะสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ทั้งฟอร์ม ทั้งอันดับในตารางแล้วก็ตัวผู้เล่นนะเลสเตอร์ซิตี้ยังต้องเน้นสุดๆ อย่างที่บอกเมื่อกี้ตอนที่ดูอันดับในตารางคะแนนนะ เพราะว่ามีข่าวแว่วๆว่าจะโดนตัดแต้มนะ ถ้าโดนตัดแต้มนี่โอกาสขึ้นชั้นนี่อาจจะยากขึ้นไปอีกเยอะเลยนะ ตอนนี้อยู่ที่ 2 นะ ถ้าไม่โดนตัดแต้มเนี่ยมีโอกาสขึ้นชั้นอยู่ แต่ถ้าโดนตัดแต้มไม่รู้กี่แต้มนะ ถ้า 5 แต้ม 10 แต้มเนี่ยโอ้โห โอกาสขึ้นชั้นนี่แทบไปลืมไปได้เลย ตอนนี้เลสเตอร์ต้องเน้นทุกนัดนะ วันนี้มาเยือนบริสตอลที่ไม่น่าจะมีฤทธิ์มีเดชอะไรเนาะ อยู่อันดับที่ 14 ของตาราง Head to Head ก็ไม่ได้เรื่องนะ แล้วก็ลูกได้เสีย ก็ไม่ดีนะ ค่าเฉลี่ยประตูได้เสียก็น้อยเหลือเกินในเกมรุกเลสเตอร์ไม่น่าจะเสียประตูนะ แต่ก็จะยิงได้มากได้น้อยนี่น่าจะอีกเรื่องนึง แต่ผมคิดว่าน่าจะยิงได้นะ อย่างน้อยๆ 1 ลูกเนาะ เพราะค่าเฉลี่ยเลสเตอร์นี่นัดละประมาณ 2 ลูก ตัวเก่าๆ ระดับพรีเมียร์ลีกก็ยังอยู่เยอะอยู่นะ ลุ้นทางเลสเตอร์ง่ายกว่านะ วันนี้อาจจะยิงไม่ขาดนะ อาจจะยิง 1-0 2-1 อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังดีนะ ยังได้ตังค์เนาะ ถ้าโชคดียิงทะลุ 2 ทะลุ 3 ก็โอกาสกินเต็มมีนะ แต่ว่าผมว่าน่าจะประมาณเบียดๆแหละนะ 2-1 1-0 อะไรประมาณนี้ แต่ก็ยังดีนะ ได้มุมหนึ่ง วันนี้ทางเลสเตอร์ซิตี้ทีมเยือนไปต่ออยู่ครึ่งควบลูก ผมให้เลือกต่อไปทางทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้ สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะ มีตัวแอดด้วยนะ ใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้ หรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกัน ส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคา อัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีเนาะว่ามีความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่า ส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้ง 3 แพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลย ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube แล้วก็ทาง TikTok นะ ใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เอาไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ